สวัสดีค่ะอ่าอันนี้เราจะมารีวิวนะคะ นี่ค่ะ เทอร์โบนะคะ คือแปลงนี้เราทดลอง อ่าปีแรกนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งไปเปิดเจอใน Google เนาะว่าอ่ามีมีอ่าเทอร์โบตัวนี้นะคะ อ่ามันช่วยเรื่องอ่าสลายซังข้าวนะคะ อันนี้คือ การเปลี่ยนแปลงนะคะ คือเราทำทุกปีทุกปีเนาะตรงนี้น่ะก็คือ ซังข้าวมันมันไม่ได้สลายแบบนี้เนาะ แล้วก็กำจัดอ่าข้าวดีดเนาะ อ่า คือ ตอนตอนที่เราฉีดวันแรกนะคะ อ่าเราทดลองฉีดวันแรกพอพอสามวันปุ๊บเราจะมาสังเกตดูเนาะว่า เมล็ดข้าวนะคะที่ที่มันร่วงอยู่ในนาตอนที่เราเกี่ยวเนาะมันจะลอยขึ้นค่ะ มันจะลอยขึ้นบนผิวน้ำเลยนะคะอ่า แล้วทีนี้พอสามวันแล้วเราก็ สามวันเราก็มากลับหน้าดินอีกรอบนึงเนาะ อ่า พอพอเรากลับหน้าดินอีกรอบนึงแล้วพอครบสามวันมาดูอีกค่ะคือคือเมล็ดเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มันที่มันร่วงลงไปในนาเรานะคะ คือมันมันมันเห็นผลจริงๆค่ะแต่เราก็ต้องรอดูนะคะเนี่ยพอดีตอนนี้เราเรากำลังจะหว่านนะคะ ค่ะตอนนี้เรากำลังหว่านเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมา อ่าให้ดูกันอีกรอบนึงเนาะว่าอ่าหว่านขึ้นแล้วข้าวดีดมันเป็นยังไงแต่ข้าวดีดของเราแปลงนี้นะเพิ่งเจอ เพิ่งเจอเมื่อปีที่แล้วนะเราทำมาหลายหลายปีนะคะตั้งแต่เราเริ่มทำมามันก็ไม่มีข้าวดีดเนาะอ่ามันเพิ่งจะมาเจอปีที่แล้วคือเราซื้อพันธุ์ข้าวมาใหม่ มันก็คงจะมากับพันธุ์ข้าวล่ะค่ะ ค่ะนี่นะคะตอนนี้เรากำลังจะหว่านอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะมาทดลองให้ดูเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าอ่ามันได้ผลยังไงแต่สิ่งหนึ่งที่ที่เห็นแล้วนะคะก็คือเราใช้เทอร์โบตัวนี้นะคะ เราใช้เทอร์โบตัวนี้อ่าหนึ่งลิตรหนึ่งลิตรอ่าสองไร่ครึ่งค่ะ หนึ่งอันนี้นี่นี่คือขวดหนึ่งลิตรนะคะเราใช้ฉีดได้สองไร่ครึ่งอันนี้เนื้อที่ของเรามันสิบไร่เนาะสิบไร่เราใช้ไปสี่ขวด อ่าอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือซังข้าวนะคะ ซังข้าว ที่มันที่มันสลายไปน่ะคือคือมันสลายไปได้เยอะมากนะคะคือมันคือมันแบบ ไม่เหมือนปกติที่เราเคยทำเราไม่ฉีดอะไรเลยเนาะแล้วทีนี้พออ่าพอเรามาตี มันก็ยังเหลือซังข้าวขึ้นแบบ เยอะมากนะคะ แล้วทีนี้อ่าครั้งนี้นะคะเราใช้ผลิตภัณฑ์เทอร์โบนะคะ เราลองลองทดลองนะคะคือเราเห็น พี่ๆที่เขาลงคลิปมาเนาะเขาใช้แล้ว เขาได้ผลค่ะ เราก็เลยลองดูนะคะว่าเราจะได้ผลอย่างเขาไหมเนาะ ค่ะ อันนี้คือการทดลองนะคะ ถ้าได้ผลก็เราก็จะใช้เทอร์โบไปเรื่อยๆค่ะ สลายซังข้าวได้ดีมากค่ะ อ่า วันนี้ก็ จบคลิปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวข้าวงอกข้าวโตแล้วเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบนึงนะคะ เทอร์โบนะคะ เทอร์โบค่ะ